วันนี้เรามีวิธีคิดนำธุรกิจสู่การสร้างยอดขายหลักล้านด้วย Marketing Mix 4P 4C 4E ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า 4P Marketing คือพื้นฐานกลยุทธ์ทางการตลาด ที่นำไปประยุกต์ใช้ในการวางแผนนั่นเองค่ะ เพื่อตอบสนองคนรุ่น Baby Boomers โดยจะประกอบด้วยปัจจัย 4 อย่างได้แก่ 1. Product ผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการ 2. Price ราคา 3. Place สถานที่หรือช่องทางในการขาย 4. Promotion การส่งเสริมการขาย ช่วยผลักดันให้สินค้าและบริการได้รับความพึงพอใจสูงสุดทำให้เกิดการซื้อซ้ำ ใช้ซ้ำ และบอกต่อได้อย่างง่ายขึ้นง่ายขึ้น เพื่อนๆรู้หรือเปล่าคะว่า 4C Marketing เป็นการตลาดที่ถูกพัฒนาต่อจาก 4P นั่นเองค่ะ เพื่อนำมาวิเคราะห์ความต้องการของผู้บริโภค สามารถต่อยอดธุรกิจได้ประกอบด้วย 1. Consumer ความต้องการของผู้บริโภค 2. Cost ต้นทุนของผู้บริโภค 3. Convenience ความสะดวกในการซื้อ 4. Communications การสื่อสาร 4E Marketing ก็คือการตลาดที่ถูกพัฒนามาจาก 4P และ 4C เหมือนกันนั่นเองค่ะ เพื่อให้เข้ากับยุคปัจจุบัน ที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี เน้นสร้างประสบการณ์ดีๆกับผู้บริโภค โดยประกอบด้วย 1. Experience สร้างประสบการณ์ 2. Exchange ความคุ้มค่า 3. Everywhere ถึงผู้บริโภค 4. Evangelism การสร้างความสัมพันธ์